หลังออกพรรษาปีพ.ศ. 2482 หลวงปู่ชอบฐานสโม เดินธุดงค์กลับจากเจียงตองเข้าสู่เขตไทยผ่านตาก แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ จนถึงแม่แตง และได้ติดตามหาหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ผู้เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สุดท้ายได้รับคำแนะนำจากหลวงปู่มั่น ให้ออกไปพักวิเวกที่บ้านน้ำรินอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เพราะเป็นสถานที่เงียบสงบเหมาะกับจริตผู้รักความเดียวดาย ชาวบ้านน้ำรินช่วยกันสร้างศาลาและกุฏิชั่วคราว รวมทั้งทางจงกรม เพื่อให้หลวงปู่ชอบได้ภาวนา ท่านเล่าว่า การอยู่ลำพังไม่ใช่สิ่งน่ากลัว อันตรายที่แท้จริงไม่ได้มาจากสัตว์ป่าหรือผู้คน แต่มาจากกิเลสภายในใจ ความฟุ้งซ่านและความเหงาเกิดจากการยึดถือ หากผู้ปฏิบัติเรียนรู้ที่จะอยู่เดียวดายกับธรรม จึงจะได้พบความสุขของเอกบุรุษแห่งธรรม ระหว่างจำพรรษาที่บ้านน้ำริน หลวงปู่ชอบเล่าเรื่องหนึ่งว่ามีพญานาคหนุ่มจากหนองห้วยส้ม จำแลงกายเป็นมนุษย์มาร่วมทำบุญใส่บาตรอยู่เสมอ โดยไม่พูดจากับผู้ใด ต่อมาเมื่อถูกท่านถาม จึงเปิดเผยว่าแท้จริงเป็นพญานาคราช ผู้รักษาพระศาสนาในถิ่นนั้น ขึ้นมาสั่งสมบุญบารมีเช่นเดียวกับมนุษย์ เพราะในอดีตเคยเกิดเป็นมนุษย์มาก่อน พญานาคผู้นี้ยังแสดงฤทธิ์ให้หลวงปู่ชอบเห็นทั้งการแปลงกายเป็นคนหลายรูปแบบเป็นสัตว์ต่างๆ และกลับลงสู่วิมานบาดาลอย่างไร้สิ่งกีดขวาง แสดงให้เห็นถึงอำนาจของกายทิพย์ที่สามารถไปมาได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องอาศัยร่างกายหนักหน่วงเหมือนมนุษย์ เรื่องราวที่บ้านน้ำรินจึงไม่เพียงบอกเล่าการปฏิบัติของหลวงปู่ชอบ แต่ยังสะท้อนให้เห็นว่า แม้แต่พญานาคผู้เป็นกายทิพย์ก็ยังมีใจใฝ่บุญ เห็นคุณค่าของการสร้างบารมีและการรักษาพระศาสนา เป็นแรงศรัทธาที่สืบทอดถึงผู้ฟังจนถึงวันนี้